สวัสดีกันด้วยนะ ก็อยู่กับ Soul Land Time Reversed นะครับผมโอเคก็ วันนี้ ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะ ก็ วันนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับผมเที่ยงคืน วันเสาร์นะครับเซิร์ฟ ประมาณ1เดือนกับอีก3วันนะ นะครับ1เดือนกับอีก3วันนะ ก็มี กิจกรรม น่าจะคุ้มนะสำหรับสายฟรีนะครับนี่ นะครับ เอ้ยกิจกรรมนี้สายฟรียิ้มเลยนะเนี่ย <laughs> ก็เหมือนที่เซิร์ฟไทยมาแหละเนาะเซิร์ฟไทยก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนตรุษจีนเลยเนี่ยเหมือนตรุษจีนนะครับ เป็นกิจกรรมเหมือนตรุษจีนเลยอันนี้ก็ ล็อกอินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะครับถุงอันเนี้ย มันจะมีถุงอันนี้มาให้นะเนี่ยถุงแบบนี้ นะครับ ก็คือ 5% อ่ะมันจะ drop เป็นตั๋วอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเอามาน่าจะเอาไป แลกตรงนั้น นะครับ 5% เหมือนกันนะ ได้เป็นอันนี้นะครับ 10% 5% 25% 50% ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้คิดว่าน่าจะเอาเป็น สีฟ้าไม่ก็เป็นอันนี้ครับสะสมไว้นะ ดองสะสมไว้นะครับผม นะก็ อันนี้มีอะไรให้ซื้อ โอเค อันนี้เหมือนกันปะ 1,500 อันนี้ 3,000 1,500 กับ 3,000 เอามาแลกพวกนี้นะ อันนี้คุ้มเอ้ยอันนี้คุ้มจัด อันนี้ผมว่าคุ้มนะเนี่ย นะครับเนี่ย เอ้ยเนี่ยผมก็ น่าจะเอานิ่งหลงหลงนะครับเพราะว่า ผมจะปั้นนิ่งหลงหลงนะ คนอื่นก็น่าจะปั้นตัวนี้กัน ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยผม น่าจะยังไม่มีนะครับ ผมว่าผมต้องปั้นตัวใดตัวหนึ่งอะ มันจะมีนิ่งหลงหลงแล้วก็ แค่นิ่งหลงหลงนะ ตัวนี้ผมไม่ปั้นนะครับเนี่ยตัวนี้ผมไม่ปั้นนะเพราะว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะ แต่ว่าตัวนี้ก็สี่ดาวแล้วอะนะครับตัวนี้ผม4ดาวแล้ว นะครับ ไม่ก็เป็นนิ่งหลงหลงนะครับผม นิ่งหลงหลง ก็คือปั้น อันนี้ ไม่ อันนี้ผมไม่แลกนะ เพราะว่า ตอนแรกอะถ้ามันมาแรกๆอะ คิดว่าผมก็แลกนะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมมีวงแหวนหมื่นปีขึ้นไปทุกวงแล้วไง แลกมาทำไม มันไม่คุ้มนะครับ คุ้มก็น่าจะเป็นอันเนี้ยคุ้ม นะครับ ส่วนอันนี้ก็ คิดว่าอันนี้มีเวลาประมาณ ถ้ารวมอันนี้ก็13วันนะ13วัน ถ้าเราดองอันนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ ดองอันนี้ไปเรื่อยๆนะ มันก็จะ แลกอย่างอื่นได้นะครับ นะ นี่ แลกเป็น เศษพวกนี้ได้นะครับ เนี่ย นะครับ แบบเป็นกระดูกนะ นี่สีแดงนะ ก็โหใช้70เลยอะ70แล้วก็อันนี้ก็70เอง อันนี้หาง่ายนะ อันนี้หายากนะครับ น่าจะต้องทำ quest นะ ทำ quest แล้วก็ได้รับมาเนาะ นะครับ ถ้าเราไม่ใจร้อน ไปแลกอย่างอื่นก่อนนะ มีอะไรคุ้มบ้างอะ นี่ครับ มีอะไรคุ้ม อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นชิ้นส่วนก็ได้มา60นะ25 60ใช่ไหม มันเป็นร่าง เอ้ย นี่มัน เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ดีนี่หว่า ตัดสินใจยากเลยว่ะทุกคน มันมีของหลายชิ้นมากเลยอะ มันมีหลายอย่างมาก นะครับ ให้แลกเนาะ นะครับ ซื้อมาเลยครับ ซื้อมาเลยนะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะ ซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็สะสมเรื่อยๆนะ สะสมแล้วก็ ค่อยแลกนะครับ นี่ นะครับ ล็อกอินทุกวันนะครับ ได้อันนี้เหมือนกันนะครับ ได้อันนี้ด้วยนะ ก็10สูงสุด13วันนะ ก็ได้เป็น อะไร อันนี้ถ้ามันโชคดีอ่ะ ถ้าสุ่มได้ ตั๋วนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ ล็อกอินทุกวันนะครับ5 10 15 20ถ้าครบ13วันใช่ไหม20อัน นะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ ก็คือมันหมดวันที่21นะ วันนี้วันที่9ใช่ไหม ก็21วันนะ คิดว่าวันสุดท้ายใช่ไหม อันนี้น่าจะกิจกรรมน่าจะเล่นไม่ได้ละ น่าจะเหลือแค่ให้แลกของนะครับ น่าจะเหลือแค่ ให้แลกของนะ ครับ แลกของยังอยู่นะ แต่ว่า อันอื่นเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะ ถ้ากิจกรรมมันใกล้จะหมดนะครับ ประมาณนั้น นะ อันนี้ก็ล็อกอินไปเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไม่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่การล็อกอินไปเรื่อยๆนะ มันคือการเล่นอันนี้นะครับ เนี่ย เราเล่นอันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาของไปรวม เอาของไปรวม ของไปรวมนะครับ เราก็จะได้แต้มตรงนี้มานะครับ มันก็จะได้ของขวัญจากตรงนี้ ไม่ดิ ได้ของขวัญจากตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอ้โห คุ้มมากเลยครับ สายฟรี สายฟรีบอกเลยคุ้มมากนะสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับ มีอะไรมาอีกอ่ะ มีอะไรมาอีก อันนี้นะครับนี่ อันนี้ผมว่า ไม่คุ้มหรือเปล่านะ มันแพงมากเลยอ่ะ ดู 5,000 4,500 4,500 6,000 7,500 28,000 มันคุ้มไหม อันนี้ผมยังไม่แลกก็แล้วกันนะ ก็คืออันนี้นะครับ ผมยังไม่แลกนะครับ นี่นะ ถ้าซื้อ1อันก็จะได้อันนี้ใช่ไหม ถ้าซื้อ2อันได้เป็นอันนี้นะ ถ้าซื้อ4อันได้เป็นอันนี้ อันนี้คืออะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟจีนได้1เดือนเองนะ ถ้าไม่นับอีก3วันนั้นนะ <laughs> ก็1เดือนนะ1เดือน2วันนะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครรีวิวอะไรหรือเปล่า นี่ครับ ได้เป็นเสี่ยวโอ เอามาอัพดาวได้ไหม เมื่อกี้ อันนี้เอามาทำอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เอามาทำอะไร นะ ยังอัพดาวไม่ได้นี่หว่า อันนี้เหลือเศษเดียวนะครับ แต่ว่าผมน่าจะเอาตัวนี้ออกหรือเปล่านะ แล้วก็ไปเล่นนิ่งหลงหลง SSR แทนนะครับ เพราะว่าหลงหลงตัวเนี้ยมัน buff ด้วยนะ มัน buff ทั้งเลือดทั้ง damage นะครับผม แถมทำให้ทีมเราถึกขึ้นอีกนะครับ ถ้าดาวเยอะเนี่ยผมโอเค ประมาณนั้นนะ ถามว่าทูตสวรรค์นั้นผมมีไหม แลกมาคิดว่าก็ได้ประมาณ2ดาวนะ 2ดาวนะครับ ถ้าเอาอันนี้ เอามาดีไหม เอามาดีไหม เอามาแทนทูตสวรรค์ เอามาแทนทูตสวรรค์ ไอ้นั่นนะนะครับ เอานิ่งหลงหลงให้มัน1ดาวแดงก่อนได้ไหม นะ โอ้โหแต่อีกเยอะเลยอ่ะทุกคน อีกเยอะเลยจะขึ้น1ดาวแดงนะ มันอีกเยอะเลยอ่ะ ผมน่าจะเอาทูตสวรรค์อันนั้นนะ มาแทนตัวนี้นะครับ ปั้นทูตสวรรค์ตัวนั้น มาแทนตัวนี้นะครับส่วนอันนี้ เอาไปใส่ในตัวของทูตสวรรค์ตัวนั้นนะ งงไหม ก็ทูตสวรรค์ตัวเนี้ย ผมก็จะเอามานะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เหมือนตัวพวกนี้นะครับ นะ2ดาวก็น่าจะใส่ได้แล้วมั้ง นะ ไม่ก็3ดาวประมาณนั้นหรือว่า4ดาววะ น่าจะ4ดาวหรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ มีอะไรอีกอ่ะ ไม่น่ามีเนาะ น่าจะมีประมาณนี้นะ ผม ขอตัวไปเล่นก่อน นะครับผม